สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัวพวงมาลัยนะคะ ครัวที่จะพาทุกคนทำอาหารเมนูง่ายๆค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนูแกงหน่อไม้ใบย่านางนะคะ ส่วนผสมจะให้ไว้ใต้คลิปนะคะ อันดับแรกก็ตำพริกค่ะ ความเผ็ดตามชอบนะคะ ตำพริกแล้วก็ตามด้วยข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวข้าวสารเหนียวนะคะ แช่น้ำค่ะ ตำให้ข้าวสารละเอียดเลยนะคะ ตำข้าวสารละเอียดแล้วเราก็ใส่หอมแดงค่ะ หอมแดงใครจะตำละเอียดหรือตำพอหยาบๆก็ได้นะคะ พอตำหอมแดงแล้วก็พริกได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำใบย่านางนะคะ ที่เราคั้นไว้ค่ะ ใส่ลงไปให้ละลายข้าวเบือที่เราตำไว้นะคะ ละลายให้มันดีแล้วพอเวลาเราไปแกงนะคะ มันจะได้ไม่ติดก้นหม้อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำย่านางกับน้ำข้าวเบือที่เราละลายไว้เมื่อสักครู่นะคะ พอน้ำใบย่านางเดือดเราก็ใส่หมูเลยค่ะ หมูสามชั้นนะคะ ใส่หมูแล้วก็รอให้น้ำแกงเดือดอีกรอบนะคะ น้ำแกงเดือดน้ำย่านางเริ่มสุกแล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ใส่ปลาร้าค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เรื่องรสชาติก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลูกโดดด้วยค่ะ ใส่เห็ดหูหนูดำ ใส่ปลาหมึกแห้งแช่น้ำนะคะ ล้างน้ำให้มันหายเค็มก่อนนะคะ พวกผักพวกนี้เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะใส่เป็นฟักทองหรือเป็นอย่างอื่นเพิ่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมให้ได้รสที่ชอบแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ค่ะ ที่ต้มจืด แล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นก็จะหอมมากเลยค่ะ ได้รสชาติที่ชอบแล้ว แล้วก็ทุกอย่างสุกดีแล้วก็ใส่ใบแมงลักค่ะ หรือใครมีชะอมก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ใส่ใบแมงลักสักครู่แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้จะหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ใบย่านางนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ